สวัสดีค่ะปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะรถกระบะนะคะขวัญใจนะคะ ในส่วนของคนไทยเลยทีเดียวนะคะ มีเลือกด้วยกันนะคะถึง 4 แบรนด์เลยทีเดียวค่ะ มีโตโยต้านะคะมิซูนะคะ แล้วก็นิสสันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีในส่วนของมาสด้าด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น Toyota นะคะ Revo นะคะปี 2017 นะคะ 2.4 นะคะ ตัว E นะคะ ยกสูงขับ 2 นะคะ คันนี้นะคะแต่งสเกิร์ตให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ ก็ราคานะคะอยู่ที่ 635,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะมีลูกค้าจองแล้วนะคะ รอปล่อยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค มาที่คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะเป็นมิตซูไทรทันนะคะ 2.4 GT นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ายางนะคะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นยาง Bridgestone อย่างดีเลย ล้อแม็กนะคะ เป็น two-tone 2สีนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัดกับสีเทานะคะ รูปทรงนะคะโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะจะดูในส่วนของรอบๆนอกกันก่อนนะคะ เราเดี๋ยวสักครู่จะพาไปชมในส่วนของภายในกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ บันไดข้างขึ้นลงสะดวกเลยนะคะ มีในส่วนของแผงบังแดดด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ก็มีแม็ก liner อย่างดี แล้วก็มีฝามีผ้านะคะ ผ้าปิดกระบะให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แอบดูนิดนึง โอ้โห แม็ก liner นะคะ อย่างดีเลยค่ะ ลูกค้า อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้านี่ มีกล้องนะคะ มีกล้อง มีกล้อง มีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีกล้องส่องถอยให้ด้วย ตัวเล็กค่ะ ไปได้ค่ะ อ้าว ตากล้องไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าปุ้ยมาได้นะคะคันนี้นะคะ ตอนนี้เราดูในส่วนของรอบๆคันนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ รถสวยสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นแบบปุ่มนะคะ ปุ่มกดนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง เบาะหนังอย่างดีเลยนะคะคันนี้เนาะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับนะคะ และพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ Tiptronic เลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ก็จะรองรับในส่วนของบลูทูธนะคะ วิทยุพวก CD นะคะ มี AUX ให้ลูกค้าด้วยนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ลูกค้าแอบชะเง้อมองนิดนึงนะคะแล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าระบบถุงลมนิรภัยนะคะ กี่ใบอ่ะ2ใบนะคะ ถุงลมนิรภัยแบบคู่นะคะ ลูกค้า ในส่วนของแถวหลังนะเบาะแถวหลังเดี๋ยวให้ดูนิดนึงค่ะเบาะแถวหลังนะคะนี่อันนี้เป็นทำเป็นเบาะหนังให้นะคะ ลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยค่ะคันนี้เพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปดูในส่วนของรถกระบะนะคะ4ประตูที่ราคาสุดถูกกันเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือ Nissan Navara นะคะ Nissan Navara คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,500 cc นะคะตัว 2.5 นะคะ EL นะคะคันนี้เป็นปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้โคมไฟนะคะ ข้างหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ กระจังด้านหน้าแบบโครเมียมมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางนะคะยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ผ่อนเบาๆนะคะ น่าจะประมาณสัก รถ400,000 กว่าบาทเนาะ495,000 บาท ผ่อนก็น่าจะประมาณสัก 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า และนิสสันนาวาร่าลูกค้ารู้ไหมคะ เป็นรถที่กระบะที่ช่วงล่างนุ่มมากนะคะ นุ่มมากนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะคะพาดูยางเมื่อกี้ลืมพาดูยางใช่ไหมอ่ะวกกลับไปดูยางนิดนึงนะคะ ยางนะคะตัวนี้นะคะเป็น ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นยางปี 20 นะคะเป็นยางปี 2020 นะคะ แม็กอยู่ที่ 18 นิ้วเนาะ 18 นิ้วค่ะลูกค้าฮะ แล้วก็นี่กระจกมองข้างนะคะผมชอบมากเลยค่ะ ตกแต่งด้วยแบบโครเมียมนะคะ แบบพร้อมไฟเลี้ยวด้วย บันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็ขึ้นลงสะดวกเลยนะคะ ลูกค้านะคะ บันไดข้างขึ้นลงสะดวกเลยนี่ค่ะ 2.5 DDTI นะคะ GS Turbo เครื่องกระบอกอยู่แล้วนะคะ แรงแน่นอนนะคะแล้วก็ส่องถอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้ามีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีแค่แนะนำในส่วนของกระบะนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆนะคะ ทางเราก็จะมีคลิปย่อยนะคะ แบบจุใจกันเต็มๆไปเลยอีกครั้งค่ะ ในส่วนของด้านในนะโอ้โหนี่ขนาดเป็นผ้าเป็นเบาะนะเบาะแบบกำมะหยี่นะลูกค้าสังเกตไหมคะไม่มีรอยขาดเลยค่ะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แสดงว่าลูกค้านะคะ เดิมดูแลมาอย่างดีมากๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็คอนโซลด้านหน้าอีกเช่นเดียวกันนะคะคอนโซลไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องเสียงนะคะ Kenwood นะคะใครๆก็รู้ว่าพวกนิสสันเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงเดิมๆของเขาอยู่แล้วก็จะเป็น Kenwood นะคะอย่างดีนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้านี่มี USB นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังแอร์หลังมีอยู่แอร์หลังมีให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแอร์หลังนะคะ ให้ลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้านะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะร้อนนะคะ เพราะว่ามีแอร์หลังนะคะ แล้วก็มีพรมปูพื้นแบบสั่งตัดเป็นพิเศษให้เลยทีเดียวนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นเบาะหนังนะคะเราก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ดูในส่วน Toyota ดีกว่านะคะ อันนี้ซึ่งหลายๆคนคงชอบมากเลยนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ ปี 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ คันนี้ 2.8 นะคะ เป็นตัวนะคะ ขับ 4 ค่ะ แต่นี้นะคะ เป็น 2.8 นะคะ ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นกระจังด้านหน้าแบบโครเมียมนะคะ พวกนี้เนาะ ไฟตัดหมอกก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แต่เราสามารถนะคะเปลี่ยนหน้าให้ลูกค้าได้ เปลี่ยนหน้าก็คือปรับโฉมนะคะ ให้เป็นหน้านี่ อันนี้เป็นหน้ารีโวเขาเรียกว่าหน้าหมูนะคะ หน้าปุ้ยไม่ใช่หน้าหมูนะ หน้ารถค่ะหน้าหมูนะ อันนี้เป็นหน้าปี 2020 นะคะ คันนี้เป็นปี 2000เป็นหน้าปี 2020 แต่เป็นรถปี 2016 นะคะ เราก็สามารถปรับแต่งให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้ต่อดีกว่าเนาะ ส่วนยางนะคะ ก็เป็นยางนะคะ ยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยาง ขนาดอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ 17 นิ้วนะคะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ มีไฟในส่วนของไฟ daylight ด้านหน้าให้ด้วยนะคะคันนี้ ตัว G นะคะก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า ค่ะ ตอนนี้เราพาวนรอบๆกันก่อนเนาะ พาวนรอบๆกันก่อนนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างก็เป็นแบบ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว อันนี้นะคะ เครื่องแรงแน่นอนนะคะ เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 2.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หานะคะ Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ ตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับ 4 4 wheel คันนี้ปุ้ยแนะนำเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของเขาเรียก roll bar roll bar ด้านหลังด้วยนะคะ เป็นของ Carryboy อย่างดีเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแม็ก liner นะคะ คันนี้เป็นรถสภาพก่อนการบำรุงนะคะ ลูกค้าขอเน้นย้ำนะคะ เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ car spa สภาพเป็นสวยสดขนาดนี้เลยนะคะ นี่ ขับสี่นะคะคันนี้เป็นขับสี่ มีกล้องให้ด้วยนะคะ มีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็มีบันไดหลังนะคะ ขึ้นลงสะดวกเลยทีเดียว มี navigator ให้ลูกค้าด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะ โอ้โห เบาะพวกนี้นะคะ ก็ยังมีอาจจะมีขาดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะนี่อย่างที่บอกอะค่ะ เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องรถกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงนะคะคันนี้เนาะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ที่ลูกค้าสามารถปรับได้เป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็ได้เป็นแบบ clip lock นะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะหน้าจอเนี่ยตอนนี้ปุ้ยยังอาจจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ตัว SD card นะคะตัว SD card เนี่ยเราจะเก็บไว้นะคะในที่ที่ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้ามาลองรถ test รถนะคะเราจะใส่ SD card ให้นะคะ ช่องจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multi function นะคะมี cruise control ให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็มีถุงลมนิรภัยกี่ใบนะ1ใบ2ใบนะคะ3 4นะคะ แล้วก็5 6 6ใบ7ใบค่ะ ถุงลมนิรภัยถึง7ใบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ถุงลมนิรภัยถึง7ใบเลยทีเดียวนะคะ ภาษีอ่ะก็ถึงปี 2565 นั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาปิดนะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยววางไว้ด้านหน้าก่อนอันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกอะค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ แบบ four wheel นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีนะคะโหมดนะคะ ที่เป็นแบบ Eco Mode นะคะ พวก Power Mode นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่แบบเพิ่มกำลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ประหยัดพวกประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้ค่ะ Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดนั่นเองนะคะ ลูกค้า โอเค นี่ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ ตามปุ้ยมาเลยค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะโหเบาะสวยมากเลยนะคะ เป็นเบาะสีน้ำตาลที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีที่ติเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ ลูกค้า แอร์นะคะแอร์เย็นนะคะแอร์เย็นถึงด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีที่รองแขนด้วยนะคะ ที่รองแขนด้วยนะคะ ลูกค้า ก็ ด้านหลังเวลานั่งก็รู้สึกแบบคือมันเป็นตัวยกสูงอะเนาะยังไงมันก็ไม่เตี้ยอยู่แล้วอะค่ะ ลูกค้าคือทัศนียภาพของการมองเห็นนะคะ ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวกนะคะ ใครที่ชื่นชอบ Revo นะคะ ยกสูงนะคะ ขับ 4 4 wheel นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ขับมันขับลุยคันนี้มาถึงแล้ว แล้วก็ราคาก็ราคาพิเศษด้วยนะคะคันนี้แนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของ Toyota นะคะ Revo คันนี้นะคะเป็น 2.4 นะคะ ตัว E นะคะ ปี 2016 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 600,000นะคะ 35,000 บาท คันนี้นะคะเราปรับแต่งโฉมนะคะ ให้เป็นตัว Revo นะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวหน้าใหม่นะคะ ที่เราเรียกกันว่าหน้าหมูนั่นเองนะคะ ลักษณะก็น่าจะคล้ายๆแบบหน้าหมูเนาะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหน้าหมูของเขานะคะ ตัวนี้ ส่วนยางอะมาถึงในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ โยโกฮาม่านะคะคันนี้เนาะปีนะคะ ปี 2019 นะคะ 2019 ก็ถือว่ายางยังใช้ได้อยู่นะแค่ 2 ปีเอง ดอกยางนะคะยังเต็มอยู่เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใช้ได้อีกสัก 2 ปีนะคะ น่าจะใช้ได้อีกสัก 2 ปีนะคะแม็กนะคะ ขนาดอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้า ขนาดอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ ลูกค้าบันไดข้างนะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกเลยนะคะ ลูกค้านะคะเราดูในส่วนของรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะแม็ก liner นะคะ เป็นแม็ก liner นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้านะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ต้องรอในส่วนของคาสปาอยู่นะคะ มีกล้องไหมไม่มีกล้องคันนี้ไม่มีกล้องนะคะส่องถอยไม่มีกล้องนะคะถ้าลูกค้าอยากได้กล้องนะคะเป็นกล้องบันทึกอะไรนะคะก็ขอได้นะคะจัดให้นะคะตามเงื่อนไขโปรโมชั่นของทางโชว์รูมเราเพราะว่าโปรโมชั่นของทาง RegentHome Car นะคะจัดหนักจัดแหลกนะคะจัดเต็มที่เลยนะคะลูกค้าโปรโมชั่นตามใจลูกค้านะคะไปเลือกเอาว่าจะเอาโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ โอเคตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าเนาะเบาะผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะกุญแจแบบไขเนาะอ่ะ ไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ โอเคเสียงดังฟังชัดนะคะตอนนี้เนาะโอเคค่ะข้างในนะคะก็จะเหมือนกันก็จะมีรองรับนะคะในส่วนของAUX นะคะ USB นะคะแล้วก็ใส่ช่องใส่ CD นะคะตัวนี้จะเป็นตัวขับ2นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะระบบขับเคลื่อนแบบ2โหมดนะคะ Eco Mode นะคะก็คือแบบในส่วนของประหยัดพลังงานแล้วก็ Power Mode นะคะเพิ่มกำลังนะคะคันนี้เนาะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยคันนี้มีกี่ใบนะคะคันนี้ถุงลมนิรภัยมีด้วยกันถึง3ใบเลยนะคะก็มีตรงนี้1นะคะตรงนั้น2แล้วก็ตรงนี้3นะคะแล้วก็เบาะนะคะเบาะนี้เป็นเบาะผ้านะคะก็ เวลานั่งก็รู้สึกเหมือนระบายความร้อนได้ดีนะคะลูกค้าแต่ว่าลูกค้าบอกว่าเอ๊ะปุ้ยอยากได้เป็นเบาะหนังทำได้ไหมทำให้ได้นะคะเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าอยากได้เบาะผ้าเบาะหนังก็ตามใจลูกค้าเลยค่ะคันนี้เนาะโอเคเราดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่าจะนั่งกว้างสบายขนาดไหนไปมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะตัวนี้เนาะนั่งไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าแคบนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแคบแต่อย่างใดนั่งกว้างนะคะสบายลูกค้าแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะไม่เมื่อยแน่นอนนะคะนั่งสบายนั่งแล้วแบบไม่อยากลงเลยค่ะลูกค้านะคะ สบายค่ะลูกค้านะคะอย่างที่บอกข้างหน้าก็ไม่ได้แคบนะคะไม่ได้แคบมากนะคะลูกค้าก็คนทุกรูปร่างทุกสรีระนั่งได้หมดเลยนะคะนี่ ต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะปี 2018 นะคะ 2.8 นะคะตัว G นะคะตัวนี้เป็นยกสูงนะคะตัวขับ 4 นะคะ 4 wheel นั่นเองนะคะลักษณะของด้านหน้าของที่เป็นตัว G นะคะตัวนี้จะมีในส่วนของ Daylight นะคะลูกค้าแล้วก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะรูปนี้โฉมนี้ใครๆก็ตามหาเป็นโฉมที่ว่าสุดหล่อเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย รถนะคะรถปีใหม่ในปี 2018 นะคะขับ 4 4 wheel ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนระยะทางในการใช้รถก็ เหมาะสมกับสภาพของการใช้งานนะคะสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าแล้วก็มีการตรวจ inspection นะคะให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะยางนะคะยางก็จะเป็นยาง ดันลอปนะคะ เป็นยางปี 2020โอ้โหยางปีเดียวเองค่ะลูกค้าใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ลูกค้านะคะกระจกมองข้างนะคะก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ก็มีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้ลูกค้านะคะขึ้นลงสะดวกได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอบโจทย์ของการใช้งานนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในทุกด้านเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแม็กไลเนอร์นะคะของ Toyota อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ลูกค้าก็จะได้ในส่วนของกล้องนะคะ กล้องส่องถอยด้วยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะตัว G นี่ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านในนะคะก็เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction นะคะ ลูกค้าเป็นแบบปุ่มนะคะ ปุ่มแบบ push start นั่นเองนะคะ เราจะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับ เบาะไฟฟ้าแค่ตัวเบาะคนขับแค่อันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ค่ะแล้วก็ส่วนถุงลมนิรภัย9ใบนะ ตรงนี้ 1 2 นะคะ แล้วก็เสาอีก 2 เป็น 4 แล้วก็ตรงนี้ 5 5 นะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าอีก 2 เป็น 7 แล้วก็ด้านหลังอีกเป็น 9 นะคะ ตัวท็อปเนี่ยค่ะ ก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยอยู่ที่ 9 ใบเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Eco Mode ด้วย เมื่อกี้ตอนที่ปุ้ยสตาร์ทปุ้ยเห็นอยู่นะคะ Eco Mode ก็เป็นระบบที่ว่า ช่วยประหยัดของพลังงานนะคะ ตรงนี้ Power Mode เนี่ยก็เป็นโหมดที่ว่าแบบเพิ่มกำลังเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะ ลูกค้าจะใช้แบบเกียร์แบบกึ่ง manual ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเครื่องเสียงก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีในช่องใส่ CD นะคะ มีเป็นพวกนี่ค่ะ AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะ และเป็นแอร์แบบแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะคะ ลูกค้านะคะ Navigator คันนี้นะคะ คันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะมีหรือเปล่า เพราะว่าที่ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ SD card สังเกตไหมคะ เราต้องใส่ SD card SD card จะเก็บไว้ที่เรานะคะคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ลูกค้าจะได้ฟังก์ชันครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ มี Navigator ทุกอย่างครบเลย ดูหนังฟังเพลง CD เล่นได้หมดเลยนะคะ โอเค มีบลูทูธให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ แบบ clip lock นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้แบบขับ 2 หรือว่าขับ 4 ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ มีในส่วนของตัวกันถลายให้ลูกค้าด้วยนะคะ โอเค ขออนุญาตดับเสียงเครื่องยนต์ก่อนเนาะ โอเค ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ด้านหลังนะคะก็ นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังก็สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ เบาะแล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ถ้ารถไม่สวยสภาพดีนะคะ เบาะ มันต้องมีการขาดหรือว่าเสียทรงอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้การันตีได้เลยว่ารถที่นี่คัดสภาพทุกคันค่ะ มีแอร์หลังให้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าร้อนนะ ก็เย็นฉ่ำกันไปเลยค่ะ แอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ ต่อไปจะดูในส่วนของ Mazda เลยดีกว่าไปดูในส่วนของ Mazda กันเลยดีกว่าค่ะ Mazda เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์รองใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็น่าใช้กว่าแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะคันนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะ Mazda นะคะเป็น 2.2 นะคะ Thunder Highlander นะคะยกสูงขับ 2 นะคะตัวนี้นะคะมีให้เลือกถึง 2 คันเลยทีเดียวนี่สีดำนะคะแล้วก็สีเทานะคะในส่วนของด้านนู้นนะคะอันนั้นแต่งให้แล้วให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 625,000 บาทค่ะลูกค้า ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของด้านในเราดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะด้านหน้านะคะเขาจะได้ในส่วนของไฟนะคะไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะลูกค้านะคะลักษณะทรงของ Mazda ด้านหน้าเนี่ยปุ้ยว่ามันโฉบเฉี่ยวกว่าตัวที่เป็นของพวก Revo มันดูทันสมัยมากกว่าดีไซน์ที่แบบมันสวยโฉบเฉี่ยวมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะครองใจพวกวัยรุ่นหรือว่าคนที่ชอบแนวออกแต่งๆนิดนึงนะคะคันนี้นะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นแบบมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเรียบร้อย ส่วนนะคะยางนะคะได้ยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone นี่ก็ดีอยู่แล้วนะคะลูกค้ามาดูก่อนว่าปีไหนเอ่ย ยาง Bridgestone ปี 19 ก็ใช้ได้อีกก็เป็นยางปี 19 ยางแค่ 2 ปีเองนะคะแต่ Bridgestone ก็ชื่อเรื่องยางอยู่แล้วใช้อีกตั้ง 2 ปีนะคะแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะเป็นแม็ก two-tone 2 สีนะคะลูกค้านะคะมีบันไดข้างนะคะขึ้นลงสะดวกนะคะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะก็เป็นแบบปรับ พับไฟฟ้านะคะพร้อมไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะตรงนี้มือจับเป็นแบบโครเมียมค่ะลูกค้านะคะแล้วก็มีเสานะคะเสาแหลกหลังคาให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า ด้านหลังมีแม็ก liner อย่างดีเลยคันนี้นะคะกันกระแทกอย่างดีเลยแม็กลอนสวยมากเลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ มีส่วนของกล้องหลังให้ด้วยนะคะลูกค้านะคะตามดีไซน์ของเขาเนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะกล้องอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้านะคะ นี่ BT 50 Pro นะคะเป็นรุ่น BT 50 Pro โอเคดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในโหดีไซน์เขาอย่างที่บอก Mazda ดีไซน์เขาไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นแบบพื้นนะคะพื้นด้านนะคะพื้นด้านแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแบบรูระบายอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นดีไซน์อีกอย่างหนึ่งนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ อ่ะ เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันเลยดีกว่าแต่ตอนนี้ที่อยากจะให้ดูคือเลขไมล์ค่ะ รถคันนี้วิ่งมาประมาณแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะยังมีประกันของทางศูนย์ Mazda เหลืออยู่นะคะมีประกันของทางศูนย์ Mazda เหลืออยู่นะคะคันนี้แล้วก็มี cruise control ด้วยนะคะลูกค้า อันนี้นะคะก็ Mazda BT 50 Pro นะคะ 2.2 นะ Thunder Highlander นะคะยกสูงขับ 2 ตัวนี้ก็เป็นท็อปสุดนะคะของรุ่นนี้นั่นเองนะคะคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะอยู่ที่150แรงม้านั่นเองนะคะลูกค้า
เพลงเพราะต่อเนื่อง
เสียงดังฟังชัดค่ะ นะคะ มีรองรับนะคะในส่วนของระบบวิทยุขั้นพื้นฐานนะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ มีบลูทูธด้วยนะคะ เบาเสียงก่อนนะคะ ตอนนี้คร่าวๆนะคะ เครื่องเสียงทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ Tiptronic นะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะ ดูในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ก็เป็นกล่องใส่ของ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นกล้องหลังนะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะ ดับเครื่องก่อนนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ ถามว่านั่งกว้างสบายไหม โอเค คือสบายอยู่แล้วล่ะค่ะลูกค้า แล้วก็ ตรงนี้ก็มีที่รองแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีตัว charger อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เช่นเดียวกันนะคะ มันมีหลายจุดเลยนะคะ ตรงนี้ ส่วน legroom นะคะ พื้นที่ข้างหน้าก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ในส่วนของ headzone เหนือศีรษะนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสำหรับทุกคนสรีระเลยค่ะ คือมันกว้างกว่ารถเก๋งอยู่แล้วค่ะ พวกนี้คือเรานั่งเก๋งเราว่ามันกว้างแล้ว อันนี้มันกว้างกว่านะคะ ให้ความรู้สึกแบบสบายกว่าค่ะ แล้วก็ทัศนียภาพในการมองเห็นค่อนข้างชัดเจนกว่าเยอะเลย เดี๋ยวดูในส่วนของตัวที่แบบแต่งแนวออฟโรดกันว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดู Mazda BT50 นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นปี 2020 เช่นเดียวกันนะคะ ระยะทางวิ่งประมาณ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีประกันของทางศูนย์นะคะ Mazda เหลืออยู่นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาแต่งเพิ่มเลย เพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ กระจังด้านหน้าก็ดูแบบทันสมัยขึ้นมา แล้วก็มีจมูกนะคะ ระบายความร้อนค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ลูกค้า มันเป็นดีไซน์ของเขานี่นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเดินดูรอบๆคันกันเลยดีกว่า รอบๆคันนะคะ ดูในส่วนของยางเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ มีแบบโป่งล้อนะคะ แต่งแบบโป่งล้อมาด้วยนะคะ ยางนะคะ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้า 17 นิ้ว แล้วก็ ยางปี 2018 แต่ว่ามันก็ดอกยางมันก็ยังเต็มอยู่นะ มันใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้า ใช้ได้อยู่เนาะ มีบันไดข้างขึ้นลงสะดวกนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มีเสาแหลกหลังคานะคะ ให้เราเรียบร้อยค่ะลูกค้านะคะ แม็ก liner อย่างดีเลย แม็ก liner อย่างดีเลย และด้านหลังนะที่ชอบมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีนี่ มันจะเป็นบันไดหลังอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวคล้ายๆแบบ ตัวลากจูงอะ ตัวลากจูงได้ด้วยตรงนี้เนาะหลายๆคนอาจจะชอบมากมันแบบออกแบบแนวเท่แนวแบบออฟโรดเลยจริงๆเลยค่ะคันนี้ถือว่าลูกค้าได้คันนี้ไปแบบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยอะเฉพาะชุดแต่งก็มูลค่าหลายหมื่นแล้วนะคะถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยโอเคไปดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านในก็จะเหมือนกับคันสีดำนะคะเหมือนกับคันสีดำเลยนะคะภายในไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าออปชั่นต่างๆนะคะตอนนี้เรามาฟังเสียงเลยดีกว่าว่ามันจะแบบ เหมือนคันสีดำหรือเปล่าเนาะ โอเคนะคะก็ เสียงนะคะเสียง เครื่องยนต์นะคะก็คือปกตินะคะปกติเลย กด มาอยู่ประมาณ 29,000 ค่ะ 29,000 โล โอ้ฟังเพลงจนเคลิ้มไปเลยนะคะลูกค้า อย่าเพิ่งเคลิ้มไปนะคะ ก็มี navigator ให้ด้วยนะคะพวกนี้มี navigator ให้ด้วย ขออนุญาตเบาเสียงนะเบาเสียงนิดนึง อ่ะเนี่ยเราต้องใส่เมมแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่เมมไว้ให้นะคะลูกค้า นะคะ นี่ แอร์นะคะก็มีปรับอุณหภูมินะคะแยกซ้ายขวานะคะทั้งสองฝั่งให้ลูกค้าเลยนะคะเบาะก็เหมือนกับ คันก่อนหน้านี้ที่ปุ้ยรีวิวไปนะคะโอ้ยแอร์แบบเย็นฉ่ำมากเลยอะ ขอปิดแอร์ก่อน ปิดแอร์ก่อนเลยดีกว่านั่งสบายค่ะก็คือแบบ นั่งสบายไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้นะคะ เป็นรถที่แบบมันยกสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองเห็นมันก็ค่อนข้างแบบ ชัดเจนอยู่แล้วนะคะด้านหลังไปดูด้านหลังไหม ดูในส่วนของด้านหลังดับเครื่องเลยเนาะขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ
อ่ะระวังค่ะระวัง เฮ้ยเมื่อกี้สตาร์ทรถหนูตกใจหมดเลย
อะไรอะ
เป็นยัง
อ่ะ ด้านหลังใช่ไหมคะด้านหลัง อ่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังด้านหลังก็ค่อนกว้างนะคะกว้างนะคะกว้างกว้างขวางเช่นเดิมนะคะแล้วก็มีอย่างที่บอกอะค่ะเหมาะสำหรับคนทุกสรีระเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนในส่วนของช่องด้านหน้านะคะเขาเรียกบริเวณที่ว่าแบบ legroom นะคะแล้วก็ headroom นะคะเหนือหนังศีรษะก็ยังกว้างนะคะโล่งแล้วก็นั่งสบายเช่นเดิมนะคะ Mazda ก็คงคอนเซปต์นะคะที่ว่าเป็นรถสไตล์แต่งออกแนวแต่งนิดนึงแล้วก็ช่วงล่างในแข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าดีมากเลยทีเดียว ค่ะก็ปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะกระบะนะคะทั้ง 4 แบรนด์นะคะ จะมีในส่วนของ Mazda นะคะ Toyota นะคะ แล้วก็ Mitsu นะคะ แล้วก็ Nissan นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สามารถซื้อทุกสาขาอาชีพได้เลยนะคะ ก่อนจบการวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะฝากโปรโมชั่นดีๆของทางโชว์รูม Regent Home Car ด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี 90 วันนะคะ 0%นานถึง 12 เดือนเลยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็โปรโมชั่นส่วนลดจอง 3,000 ลดให้ 30,000 เลยนะคะ ลูกค้าชอบโปรโมชั่นไหนก็เลือกได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะเรามีโปรโมชั่นให้เลือกเพียบเลยนะคะ ลูกค้าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็ทางทีมงานของ Regent Home Car นะคะ ต้องขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ